910พ่วงมา3ตู้นะครับ
มาดูกันว่าจะได้ใครขับครับ
น่าไม่ใช่
คันนั้นนะครับ
คัน
1239
คันนำ NKF 1239นะครับกสข139 910นะครับ
พี่ป๊อปนะครับพี่ป๊อปทำ
แล้วก็รอหลีกกับขบวน259นะครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบที่นี่สถานีกาญจนบุรีผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลง สถานีกาญจนบุรี
แล้วก็รอ ยาวๆเลยครับ
จาก
ทางที่1นะครับเป็น ขบวน259เชิญ ชานชาลาทางที่2เป็นขบวน910นะครับ และชานชาลาทางที่3เป็นขบวน946นะครับ ปู่ของเราเสียงกระหึ่มเลยนะครับ บ๊ายบายครับ ไปแล้วครับขบวน259อันนี้ครับรอ910กำลังออกจากขบวนนะครับกำลังออกจากชานชาลาทางที่2นะครับเป็นขบวน910นะครับ ออกไปแล้วขบวน910ต่อไปก็คิวเคีย183ขบวน946นะครับ แล้วก็ขบวน486 เข้ารางสองแล้วครับ เป็น GK 4005 ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ไปสับเปลี่ยนหัวกับขบวน 259 นะครับ น่าจะเป็น GK 4005 สลับหัวกันที่วังเย็นนะครับตรงนี้ มาแล้วนะครับ GK 4005 ครับ
อ๋อ อ๋อหมุดมันอยู่ตรงนั้นเหรอ ใช่ไหมเออ เอาใหม่ดิอีกรอบ
ออกแล้วขบวน 946